สวัสดีค่ะ วันนี้ออมแอมมีอะไรมาแนะนำด้วย ก็คือเป็นครีมหน้านะคะ ใช้ดีมากเนี่ยขาวปะ แต่ถ้าตัวเองก็พอใจแล้วอะขาวขนาดเนี้ย ก็คือไม่ได้มาขายนะ ก็คืออยากจะมาแนะนำว่ามันดีจริงๆ ก็อยากให้ลองใช้ดู ไม่ได้มาขายไม่อะไรทั้งสิ้นอันนี้คือหน้าจริงค่ะ ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรสักอย่างเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่านะ ส่วนคนที่ไม่ชอบคงไม่ชอบอยู่แล้วอะ ก็คืออยากจะมาแนะนำนี่เป็นแพ็กเกจแบบนี้ น่ารักป้าแพ็กเกจ แล้วก็นี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้ นี่ด้านหลัง ก็คือแม่ค้าก็ใจดีนี่ค่ะ แค่แพ็กเกจก็แบบน่ารักแล้วอะนะคะ แล้วก็ในแพ็กเกจนั้นนะ ก็จะมีนี่ สองตัวนี้ค่ะ มีทากลางคืนอย่างเดียวนะ ไม่ใช่แค่ทาไม่ใช่ทากลางวันประมาณนี้ ก็นี่ค่ะ มีทาครั้งที่หนึ่งกับทาครั้งที่สองตอนนี้ออมแอมชอบมากเลยก็คือแบบอาทิตย์หนึ่งเห็นผลแล้วค่ะว่าหน้าใสขึ้นจริง ถ้าเกิดอยากรู้ว่าออมแอมซื้อที่ไหนก็เดี๋ยวแอมจะบอกอีกทีนะส่วนคนที่สนใจ แต่ว่ามันขาวอ่ะเนี่ยก็คือหน้าแอมก็ไม่มีสิวเลย สนใจเปล่าสนใจเดี๋ยวบอกกันนะ ออมแอมไม่ได้มาขายมาแนะนำ <laughs> เพราะว่ามันดีมากไปแล้วมาพูดแค่นี้แหละเดี๋ยวคนอื่นเขารำคาญ